ตำหน่อไม้เนาะค่ะใส่น้ำปูค่ะ อันนี้ตำหน่อไม้ใส่น้ำปู เชียบๆเนาะค่ะเนาะ มีหอมแดงมีมะเขือพร้อมเนาะค่ะเนาะผักแมงวันกับตัวหมดแล้ว มีอันนี้พร้อมค่ะ แหนมปิ้งพร้อมค่ะมีแหนมปิ้งพร้อมแซ่บอยู่เด้อค่ะในเจ้านี่อร่อย มาเด้อค่ะมากินตำหน่อไม้ใส่น้ำปูอันนี้เนาะค่ะเนาะแซ่บๆค่ะ คักอยู่เด้ สวัสดีค่ะเจอกับไอดีคือเก่าเนาะค่ะเนาะช่องไอดีคนภูพานเนาะค่ะเนาะ กินข้าวค่ะหิวข้าวแล้วบัดนี้ มีนี่พร้อมค่ะ ส้มปิ้งค่ะ ค่ะ ส้มปิ้งแซ่บเลยค่ะส้มปิ้ง โคลอยู่ค่ะ มันจะออกเปรี้ยวๆจังหน่อยนะคะเนาะ มาเด้อค่ะมากินเอ่อ กับข้าวเนาะค่ะยามนอน กินกับข้าวยามตอนแลงเนาะค่ะลีกับไอดีเนาะค่ะเนาะกับข้าวง่ายเนาะค่ะเนาะหรือว่ากินเล่นก็ได้ค่ะแซ่บๆลีตำนี่ค่ะ ตำเอ่อหน่อไม้เนาะค่ะใส่น้ำปูเนาะค่ะเนาะ ลองเหมือนว่ามันสิแซ่บบ่ ใส่ ผักหอมเปรย์ อืม ส้ม ปิ้งส้มหมู ของกับสีลงในจังหน่อยเนาะค่ะเนาะ ของกับแคบ ออเดอร์ค่ะ บ่ทันแพ็คค่ะ อืมชอบอยู่ค่ะ ไอรี่ขายหยังบอกค่ะกับน้องมิวเนาะนี่ค่ะขายสบู่ สบู่คูต้าเนาะค่ะเนาะเรื่องสบู่คูต้า ช่วยระเบิดขี้ไคลเนาะค่ะเนาะ เป็นอย่างดีเลยค่ะเนี่ย ไอ้ส่วนผสมของไอ้ สบู่เนี่ยก็มีไอ้ธรรมชาติทั้งนั้นเนาะค่ะเนาะเป็น ว่านหางจระเข้แตงกวาเนาะค่ะเนาะแล้วก็หัวไชเท้าวิตามิน บี สามเนาะค่ะเนาะ แล้วก็น้ำมันมะพร้าวเนาะค่ะเนาะหลายอย่างเนาะค่ะเนาะเนี่ยส่วนผสมอยู่นี่นะคะเนาะธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะคะเนาะ สำหรับซุมเอื้อยซุมอ้ายแบบว่าทำงานแบบว่าเอ่อทำสวนหรือว่า เป็นผู้บ่าวผู้สาวในโรงงานเนาะค่ะเนาะเครือแตกเครือแตนสิเนาะค่ะเนาะเป็นผื่นอ่าแพ้อะไรบางนี้เพราะเป็นตุ่มในหลังหรือว่าแพ้ผื่นแพ้เป็นลมผอกลมพิษเนาะค่ะเนาะ อาลีบอกเลยว่าสบู่ตัวนี้ช่วยได้ดีเนาะค่ะเนาะ ขจัดสิ่งสกปรกออกจากร่างกายเนาะค่ะบางทีเฮาแบบเฮ็ดงานเนาะค่ะเฮาแบบเหือเฮาแตกออกจังซี่เนาะ เหือมันก็ไปสะสมในรูขุมขนเนาะค่ะเนาะสบู่ตัวนี้ช่วยได้ค่ะเด็กเอ่อสามขวบจนไปถึงผู้เฒ่าใส่ได้เนาะค่ะเนาะ บ่มีจำกัดเป็นสบู่เอ่อ บ่ได้เป็นสบู่ไอ้มีสารเอ่อสสอะไรเขาเรียกนะสาร
ฟอกขาว
ฟอกขาวบ่มีเนาะค่ะเนาะ ว่ายังไงเนาะค่ะสำหรับเอ่อสมมุติสมมาอยากใส่ก็สั่งอาลีได้ค่ะซื้อเฟซอาลีก็ซื้อวาลีเจริญศรีเนาะค่ะเนาะทักแชทมาได้เนาะค่ะเนาะอาลี สิขายในไลฟ์สดนี่ก็ประมาณสองร้อยเก้าสิบเก้าเอ้ยสองร้อยเก้าบาทเนาะค่ะเนาะ ก้อนหนึ่งอะสิมันตกประมาณหกสิบเก้าบาทเนาะค่ะเนาะถ้าอยากได้ของถูกสามก้อนร้อยเอ้ยสองร้อยเก้าบาทอะสิกลับไป ซี เอฟ ในไลฟ์สดน้องมิวซื้อเฟซของน้องมิวก็คือจุฑามาศขนนปั่นเนาะค่ะเนาะ ง่ายๆนะคะเนาะ ถ้าสนใจสุมเอยสุมอ้าย ไอรี่ก็ใส่เป็นประจำค่ะเพราะว่าไอรี่ช่วงนี้เพราะว่ามันก็ยังร้อนอยู่เนาะอากาศก็ยังร้อนอยู่ซี่กะ ไอรี่ก็ใส่ตัวนี้แหละค่ะถูหน้าเนาะค่ะสำหรับไอรี่เป็นคนที่บ่แพ้เนาะค่ะเนาะไอรี่ก็ถูหน้าได้สำหรับคนที่แพ้ก็บ่อยากให้ถูหน้าเนาะค่ะเนาะถ้าสนใจสบู่ไคล่าเนาะค่ะ ก็สั่งอาลีได้เนาะค่ะเนาะบ่มีขายตามท้องตลาดเนาะค่ะเนาะสิมีขายแต่พวกเอ่อวงตัวแทนทั้งนั้นเนาะค่ะเนาะ ค่ะลีกับบ่มีหยังหลายค่ะแบบมาบอกสิ่งดีกับพี่น้องเนาะค่ะถ้าสนใจสบู่นะคะเพราะว่าเอ่อขายดีค่ะสบู่อยากสมัครเป็นตัวแทนถ้าสนใจอยากมีรายได้ทุกวันทุกวันทุกวันสิก็คุยกับอาลีได้ปรึกษาได้เนาะค่ะเนาะ ทักแชทมาเนาะค่ะเนาะกินต่อค่ะวันนี้บ่ว่าหลาย <laughs> ซื้อเขามาค่ะ เขาก้อนอะ ถุงละห้าบาท เอ้ยก้อนละห้าบาท กินกับดอกน้ำมิวคนละก้อนนะ อยู่สองคนนะคะเนาะ ก็จะกินยังไงแหละ กินกับโบแซ่บค่ะเป็นยังไม่รู้ กินโบแซ่บแต่กินเอ้ากินเอาอะไรอะ หอมหัวแดงค่ะ ช่วย แก้หวัดเนาะค่ะเนาะ สารภูมิต้านทานพร้อม หอมแดง กินได้หลายค่ะ กินได้ก็กินเลยค่ะหอมแดง บางคนบางก็จะว่าเหม็นปากเนาะค่ะเนาะ ถูกดังค่ะหอมแดงอ่ะ สีอิ่มเลยค่ะมันเนี่ย มันหมดอีกแล้วค่ะ ตอนสุดท้ายค่ะ ค่ะอาลีก็อิ่มแล้วค่ะบัดนี้ เดี๋ยวนิดหน่อยนึงค่ะเนาะจะไปกินหลังไม้เนาะค่ะเนาะ อาลีลาล่ะค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง อย่าลืมนะคะนะถ้าสนใจสินค้าก็ทักแชทมาได้เนาะค่ะซื้อเพจอาลีก็ซื้อวาลีเจริญศรีเนาะค่ะเนาะ สนใจสินค้าสบู่นะคะเนาะ อาลีก็จบคลิปนี้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ